โอ้ยไม่มีคนมาซื้อสกุชชี่เลยเอาสกุชชี่ไหมคะร้านสกุชชี่เปิดใหม่นะคะ
แม่ซื้อให้หนูหน่อยดิ
นี่วันวันๆเนี่ยเล่นแต่สกุชชี่นี่จะไปซื้ออีกแล้วเหรอ
นะนะแม่
เออก็ได้เดี๋ยวพาไป
เย้
หนูมาซื้อสกุชชี่แล้วมา
ใช่จ้า
เอาชิ้นไหนดีละหนู
เอาชิ้นนู้นแล้วก็ชิ้นนู้นแล้วก็ชิ้นนู้นค่ะ
โอเคได้จ้า โอเคค้างป้าเขาไว้ก่อนแล้วนะ เดี๋ยวแม่จ่ายตังค์พรุ่งนี้โอเค หนูเอาชิ้นไหนจ๊ะ
เอาแอนแอปเปิลค่ะ
สีอะไรลูกสีแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็พีชใส่ถุงค่ะ
แล้วก็อะไรอีกลูก
แล้วก็พวก bun ตรงนั้นน่ะค่ะชั้นบนทั้งหมดเลยค่ะ
เอาหมดเลยนะ
ใช่ค่ะชั้น
ได้จ้า ทั้งหมด200จ้ะ
โอเคค่ะป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แม่หนูมาจ่ายนะคะ
ได้จ้ะ
ค่ะ เย้ ว้าวมีสกุชชี่มาใหม่เพียบเลย
อ้าวหนูไหนวันนี้แม่หนูบอกว่าแม่หนูจะมาจ่ายเงินนะไง แม่หนูหายไปไหนล่ะ
เดี๋ยวแม่เขาให้หนูซื้อให้เสร็จก่อนแล้วเขาจะมาจ่ายตังค์ให้หนูค่ะ
โอเคได้จ้ะหนู
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้หนูแล้วเอ็งจะเอาชิ้นไหนล่ะวันเนี้ย
เอาชิ้น ชิ้น
เดี๋ยว น้าหยิบถุงก่อนนะ
เออมีแอปเปิลเขียวไหมคะ
มีจ้ะ
เอาหนึ่งอันแล้วก็แตงโม
ได้จ้ะ
แล้วก็ bun กูเดทามะค่ะ
ไหนเอ่ย
น่าจากนั้นนะคะ
นี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะแล้วก็แอปเปิลมินิรองเท้าคาบิแล้วก็ English Base ของแองจี้เปล่าคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
bun นั้นนะคะ
ได้เลยจ้ะ
แล้วก็ลูกแพรแล้วก็หัวไชเท้าแล้วก็ลูกท้อค่ะ แล้วก็ ส้มค่ะ แล้วก็ปลาทายากิค่ะ แล้วก็ลูกพีชค่ะ
ลูกพีชแบบไหนจ๊ะ
ของเก่าเอ้ยนั่นแหละค่ะเท่าไหร่เหรอคะ
อันนี้เป็นเงิน500 บาทจ้ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้จ้ะ
ค่ะ อ๋อวันนี้แม่ไม่อยู่แอบแม่ไปซื้อซูชิดีกว่า
อ้าวยายหนูมาอีกแล้วเหรอ ไหนตังค์นะล่ะ ที่ซื้อของไปน่ะ แล้ววันนี้จะมาซื้ออีกแล้วเหรอ แล้วไหนแม่ของหนูล่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูให้แม่หนูมาจ่ายค่ะ ขอโทษนะคะนะ
ได้ค่ะ อ้าวแล้ววันนี้น่ะ หนูจะเอาชิ้นไหนดีล่ะ
หนูเอาหมดนี่เลยค่ะ
ได้เลยจ้ะ
เย่
เดี๋ยวนะใส่ถุงให้นะ
โอเคค่ะนะ ว้าวว้าว
วันนี้
ค่ะ
ได้600จ้ะ
โอ้แพงกว่าเมื่อวานนะคะเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูให้แม่หนูมาจ่ายนะคะ
ได้จ้ะ
รวมเป็นเงินเท่าไหร่หรอคะ
ทั้งหมดมันก็1,400 บาทนะลูก
โอ้โอเคค่ะ เดี๋ยวให้แม่หนูมาจ่ายนะคะ
ได้จ้ะ เฮ้ยเมื่อไหร่เด็กคนนั้นจะมาจ่ายตังค์นะเมาไปซะหมดเลยเนี่ย
แม่โดนรถชนทำไมไม่มีตังค์จ่ายค่าซูชิ1,400แล้วอ่ะ แล้วก็ตังค่ารักษาพยาบาลแม่ยังไม่มีเลยจะทำยังไงดีอ่ะ
อ้าว ไอ้หนู แล้วตังค์น้าล่ะ มานี่มานี่เลยเนี่ย
ค่ะพอดีตังค์หนูยังไม่มีค่ะไหนจะค่ารักษาพยาบาลแม่เพราะแม่หนูโดนรถชนแล้วค้างตังค์นะ
อ้าวอีหนู แล้วทีเนี้ยจะทำยังไงล่ะเนี่ย ตังค่ารักษาพยาบาลแม่ยังไม่มีเลยเนี่ย
หนูขอโทษค่ะนะหนูไม่มีตังค์อะ
ไอ้หนู งั้นผ่อนนะก็ได้วันละ20ทั้งหมดก็140 วันประมาณ 3-4 เดือนแล้วเนาะอดทนหน่อยนะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังสั้นนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ เดี๋ยวเรามาดูข้อเตือนกันเลยดีกว่านะคะ
ก็คือเวลาซื้อของนะคะ ก็ซื้ออย่างพอประมาณเท่าที่เราเล่น พอเล่นพอนะ ก็คือเวลาซื้อของเนี่ย ซื้อแล้วต้องจ่ายเงินเลยนะ ไม่ควรจะไปเป็นหนี้เขานะคะ ไม่งั้นนะคะก็จะเป็นเหมือนที่พวกเราทำกันเลย
นะคะ หรือว่า ซื้อทีละอันก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมีวันใดวันหนึ่งแม่เราอะ ไปโดนแบบในคลิปนะคะ แล้วเราไม่มีตังค์จริงๆ แต่ถึงวันนั้นเราต้องจ่ายตังค์ เราไม่มีตังค์จริงนะคะ ก็เดือดร้อนกันนะคะ
เรามีเงินเท่าไหร่นะคะ เราก็ซื้อเพียงแต่น้อยนะ สมมุติว่ามีเงิน 50 บาท แล้วมีสกุชชี่อยู่ชิ้นละ 20 บาทเนี่ย อ่ะ ซื้อชิ้นละ 20 บาทพอ ตัง 30 บาทเอาไว้ซื้อขนมได้นะคะ
หรือถ้าเราเสียดายตังค์หรือแม่เราบอกว่าห้ามไปซื้อของเล่นเราก็ไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าเราต้องฟังคำสั่งผู้ใหญ่เพราะเงินนั้นมันหากินไม่แบบมันหามายากอะเนาะ
ก็คือแบบ ก็ เงิน เราต้องรู้คุณค่าของเงินนะ พ่อแม่บางคนเนี่ยไม่ให้ก็เพราะว่าเขาทำงานมาเหนื่อยแล้วแบบ
เราเอาไปซื้อของเล่นนะ
ใช่แล้วพอนั่นเราก็ไม่มีเงินกินขนมใช่ไหมคะเพื่อนๆ เราก็แบบต้องมาขอเงินเขาใหม่แล้วเขาก็เหนื่อยตอนทำงานมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็วันนี้ถ้าผิดพลาดอะไรนะคะ ก็ ขออภัยนะ
โอเคนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อีกครั้งช่องพึ่งกับช่องเวียด้วยนะคะ
เวียตี้ Channel นะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย ถ้าไม่ดีไงติชมด้านล่างได้นะคะ บาย